สวัสดีนะคะทุกคนดาวก็จะมาทำลุคแต่งหน้าไปเล่นสงกรานต์เวอร์ชั่นสดใสซูซ่าแบบนี้เลยนะคะเน้นเป็นโทนแบบส้มอมชมพูนะคะ แบบสดใสนิดนึงไม่ได้แบบว่าส้มจ๋าอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคนเป็นโทนที่แบบว่าเออแต่งยังไงก็รอดนะคะ แล้วก็แต่งง่ายมากๆด้วยนะคะลุคนี้เครื่องสำอางนะคะ หาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ หรือว่าวัตสันแล้วก็พวกห้างสรรพสินค้าทั่วไปเลยนะคะ ทุกคนเอาเป็นว่าลุคนี้นะคะ จะแต่งยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเรานะคะมาเริ่มแต่งกันเลยดีกว่านะคะ ว่าลุคนี้เนี่ยจะง่ายแค่ไหนค่ะ ก่อนอื่นนะคะสำหรับสกินแคร์เนี่ยความที่เราเนี่ยออกแดดนะคะแล้วอยากให้เมคอัพติดทนเนี่ยเราก็ไม่ต้องลงเยอะเพราะว่ามันจะเยิ้มนะคะตัวแรกที่จะลงนะคะก็จะเป็นนี่เลยนะคะ ทุกคนเป็น eye cream นะก็ที่ลง eye cream นะคะ เพื่อให้ระหว่างวันของเราเนี่ยใต้ตาไม่ตกร่องนะ เพราะว่าด้วยความที่เราลงสกินแคร์น้อยนะแล้วก็มันอาจจะไม่ได้แบบชุ่มชื้นขนาดนั้น ระหว่างวันนะคะ เราก็เลยลง eye cream เพื่อให้ใต้ตาไม่ตกร่องนั่นเอง ต่อไปนะคะ เราจะเลือกลงเป็นเซรั่มหนึ่งตัวนะคะ ก็จะลงเป็นตัวนี้นะคะ เป็น เอ เอช เอ บี เอช เอ ของมิซูมิค่ะ ตัวนี้ช่วยเรื่องสิวได้แบบดีมากๆนะคะ ค่ะเราจะลงเป็นตัวนี้เลยนะคะ Lalio Cica วิตามิน บี สาม นะคะ ตัวนี้เขาจะเป็นเจลแบบนี้นะคะ ทุกคนเป็นเจลใบบัวบกนะ ซึ่งจะช่วยเกี่ยวกับปลอบประโลมผิวของเรานะคะ เรียบร้อยนะคะ ในส่วนของสกินแคร์นะ การที่เราจะลงสกินแคร์ไปเจอแดดนะคะแล้วให้หน้าติดทนอยู่นานเนี่ยนะคะ แนะนำว่าให้ลงเป็นพวกเซรั่มน้ำตบหรือว่าเจลนะคะ ไม่อยากให้ลงครีมเพราะว่ามันจะทำให้หน้าเราเมือกระหว่างวันได้นะคะ ต่อไปนะคะในส่วนของกันแดดนะคะ ดาวเลือกเป็นตัวนี้เลยค่ะ ทุกคนตัวนี้เนี่ยเขาแบบทาแล้วซึมไวกันน้ำกันเหงื่อแล้วก็หน้าไม่มันด้วยนะคะ ก็จะลงกันแดดเยอะนิดนึงนะคะ ด้วยความที่เราอาจจะต้องเจอแดดทั้งวันเนาะเผื่อใครที่แบบว่าเล่นสงกรานต์ตอนกลางวันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าถ้าในส่วนของตอนกลางคืนอาจจะไม่ต้องลงเยอะขนาดนี้ก็ได้นะทุกคน เดี๋ยวหน้าเราจะแบบว่าสะท้อนแสงสีฟ้านะคะ อาจจะเรืองแสงได้ ตอนแรกทุกคนอาจจะตกใจว่าเอ๊ะมันจะขาวไปไหมแม่อะไรอย่างงี้นะคะ จะบอกว่าตัวเนี้ยเขาจะค่อยๆเซตตัวให้เข้ากับผิวแล้วก็ซึมเข้าไปนะคะทุกคน ซึ่งสิ่งหนึ่งที่ดาวเนี่ยชอบแล้วก็เลือกใช้ของ Biore เนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบตัวไหนนะที่เป็นกันแดดทาหน้าเนี่ยเพราะว่าเขาอะเป็นเนื้อเซรั่มแล้วก็ซึมไวมากๆนะคะ จะบอกว่าเขาไม่ได้สปอนเซอร์นะคะ แต่ว่าใช้จริงๆแล้วก็คือแบบเออชอบมันไม่เหนอะหนะผิวดีนะคะ ต่อไปนะคะรองพื้นที่เราเลือกมานะคะว่าทนแน่นนะคะก็คือตัวนี้เลยนะคะ ทุกคนศรีจันทร์ Super Coverage Foundation นะคะ ตัวนี้เนี่ยมีขายใน เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ แล้วก็มีหลายเบอร์นะ ซึ่งดาวใช้เป็นเบอร์ หนึ่งศูนย์สาม นะคะ เป็น Natural นะคะ สีแบบผิวน้ำผึ้งนะคะ ตัวนี้เนี่ยคือแบบ matte แล้วก็โทนมากๆทุกคน คือถ้าใครไม่อยากได้หนามากก็ลงบางๆพอนะคะ นี่ประมาณนี้ เทรนอิกกี้มาแรงแต่ว่าเราจะแต่งหน้าลอยไม่ได้นะคะทุกคน เนี่ยทุกคนเนื้อเขาจะเป็นแบบเนื้อครีมนะคะ ซึ่งจะบอกว่าแห้งไวมากนะ ต้องแบบเกลี่ยดีๆเลยขนาดเราไม่ได้ลงเยอะนะ คือแบบโอ้โห แม่ปิดแบบกริบ ดูทุกคนขนาดเราไม่ได้ลงเยอะคือแบบผิวกริบมาก แล้วก็ตัวเนี้ยนะคะ ทุกคนอาจจะต้องประณีตนิดนึงในการเกลี่ยเพราะว่าเขาเป็นเนื้อครีมแล้วมันค่อนข้างแห้งไวนะคะ ใช้เวลานิดนึงแต่ว่าความทนเนี่ยนะคะ ยืนหนึ่งมากๆ ต่อไปนะคะเราจะใช้ corrector สีส้มกลบใต้ตานะคะ หรือว่าใครที่ไม่มีก็ใช้เป็นลิปสีส้มก็ได้นะสำหรับคนที่ขอบตาคล้ำมากๆนะคะ ในส่วนของคอนซีลเลอร์นะคะดาวจะใช้เป็นของตัวนี้เลยนะคะ ทุกคน Maybelline Fit Me นะคะ ตัวดีตัวเดิมก็คือจะลงแบบสีสว่างนิดนึงนะคะเราจะลงปีกจมูกแล้วก็จุดไฮไลท์ด้วยนะคะทุกคน ต่อไปนะคะในส่วนของ contour นะคะดาวจะใช้เป็นเนื้อครีมก่อนนะคะ อันนี้ใครมียี่ห้อไหนก็ใช้ยี่ห้อนั้นได้เลยนะคะ การที่เราจะแต่งหน้าสงกรานต์เพื่อให้กันน้ำแล้วก็อยู่ทนเนี่ยนะคะ แนะนำว่าให้ลง base ผิวให้เป็นแบบเนื้อครีมไปเลย เพราะว่าเนื้อฝุ่นเนี่ยยังไงมันก็หลุดแน่ๆนะคะ ลงไปเลย ในส่วนของตาแก้มปากนะคะ วันนี้เราใช้เป็นตัวนี้เลยนะคะ ทุกคน Merrezca Soft Feeling Lip Tattoo นะคะ เบอร์ ศูนย์สาม นะคะ แบบส้มอิดๆนะคะ จะลงไปก่อนเพื่อแบบความติดทนนะคะทุกคน พวกลิปนะคะดาแนะนำว่าให้ใช้เป็น lip tint หรือว่าลิป matte นะคะ เพื่อความทนนะ แล้วก็ต้องรีบเกลี่ยนิดนึงนะคะ ค่อยๆแต้มไปแล้วก็เกลี่ยเพราะว่ามันจะแห้งเร็วมากแล้วไม่งั้นมันจะเป็นคราบนะคะ แล้วก็วิธีการลงนะคะ ทุกคนอย่าลงให้เลยปีกจมูกนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะดูหน้าแก่หน้าย้อยนะคะ พยายามลงให้แบบช่วงหน้าแก้มไปถึงโหนกแก้มประมาณนี้นะคะ ทุกคนมันจะทำให้หน้าเราดูเด็กแล้วก็ดูสดใสขึ้นนะ แล้วก็เดี๋ยวมาลงตากันนะคะ เราเพิ่มความทนเข้าไปอีกนะคะ ทุกคนโดยการใช้ลิป matte ตัวนี้นะคะ Harder ของ โฟร์ ยู ทู นะคะที่เป็นเบอร์ สิบเอ็ด นะคะ ทุกคนก็มาลงทับไปอีกทีหนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะเราใช้เป็นแป้งผสมรองพื้นเนี่ยเซตนะคะ บริเวณ T-zone แล้วก็ใต้ตานะคะ เพราะว่ารองพื้นตัวเนี้ยถ้าใครที่ไม่ได้แบบผิวมันมากเนี่ยคือเนื้อเขาจะแบบ matte อยู่แล้วไม่ต้องลงแป้งเลยนะคะ ทุกคนแป้งผสมรองพื้นที่ดาวแนะนำจริงๆสำหรับสงกรานต์ที่แบบโคตรกันน้ำกันเหงื่อนะคะ ก็คือแป้งของเจ้านาง แต่ว่าคือเพิ่งทำแตกไปแล้วก็ซื้อไม่ทันแล้วก็เลยใช้ตัวอื่นแทนไปก่อนนะคะ วันนี้ ลงแค่ช่วงกลางหน้าพอเนาะอายไลเนอร์วันนี้นะคะเราใช้เป็นของตัวนี้เลยนะคะทุกคน Brow It Ultra Fine Eyeliner นะคะตัวนี้เป็นแบบหัว ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะคะคือแบบเล็กมากแล้วก็กันน้ำกันเหงื่อติดทนนะคะแต่ว่าคือให้แนะนำเนี่ยก็อย่าไปถูมันดีกว่าเวลาแบบโดนน้ำก็แบบซับซับซับเอานะคะถ้าถูเนี่ยคือไม่ว่าจะทนแค่ไหนมันก็อาจจะมีหลุดบ้างนะคะ ก็จะกรีดแค่แบบช่วงหางตานะคะทุกคน ในส่วนของมาสคาร่านะคะคือดาวต่อขนตามาก็เลยจะไม่ได้ปัดให้ดูวันนี้นะคะแต่ถ้าให้แนะนำตัวที่แบบยืนหนึ่งตลอดกาลเลยนะคะดาวแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะคะ Maybelline Hyper Curl Waterproof นะคะตัวนี้คือแบบสุดยอดแบบที่สุดของที่สุดคือแบบทนแบบทนทนนะคะคือใครที่แบบกำลังหามาสคาร่าอยู่เนี่ยก็แนะนำเป็นตัวนี้เลยนะคะตาเนี่ยเราจะเติม shimmer นิดนึงนะคะจะใช้ของ palette อะไรก็ได้ที่แบบเนื้อครีมครีมนิดนึงนะคะดาวใช้เป็นของ Merrezca นะคะก็คือเอา shimmer มาแตะตรงตาให้มันมีลูกเล่นนิดนึงนะ คือการที่ทุกคนจะทา shimmer เล่นสงกรานต์เนี่ยมันทาได้นะคะทุกคนแต่ว่าไม่แนะนำให้ทาที่แบบเม็ดใหญ่มากนะเพราะว่าคือถ้าเกิดว่ามันเกิดอุบัติเหตุอย่างเช่นแม่น้ำเข้าตาเราไปถูตาแล้วถ้า shimmer มันเข้าตาไปเนี่ยมันอาจจะแบบว่าไปแบบบาดดวงตาของเราได้นะคะเพราะฉะนั้นอย่าเลือกเม็ดที่มันแบบใหญ่มากนะให้แบบละเอียดนิดนึงกลางๆอะไรแบบนี้นะคะที่ตาไปแล้วแต่ลืมไม่ได้เลยก็ต้องคิ้วนั่นเองนะคะใช้เป็นของ Brow It อีกแล้วค่ะทุกคนก็คือ Pro Slim Brow Pencil นะคะตัวตัวนี้เป็นสี Natural Brow นะคะก็เขียนตามทรงคิ้วเลยนะคะแต่ว่าด้วยความที่เราอยากให้สดใสแต่ว่ายังคงความคมของหน้าอยู่เนี่ยนะคะก็จะเขียนให้แบบคิ้วคมหางคมนิดนึงเนาะ จะได้ประมาณนี้นะคะแนะนำให้ทุกคนกันคิ้วมันจะได้เขียนง่ายขึ้นนะ ก็ใช้ spoolie brush นะคะเกลี่ยคิ้วคือการเขียนคิ้วเนี่ยดาวแนะนำนะคะย้ำเลยแล้วกันว่าอย่าเขียนตั้งแต่หัวคิ้วตรงนี้ไม่งั้นมันจะเป็นปลิงนะคะให้เราเริ่มจากแบบประมาณโซนเนี้ยทุกคนเติมเติมไปแล้วก็ใช้ตัวแปรงเนี่ยค่อยๆเกลี่ยมาให้มันดูฟุ้งๆนะคะ ต่อไปนะคะเราใช้ Brow Coat ของ โฟร์ ยู ทู ในการจัดแต่งทรงคิ้วนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยที่จริงมันจะเป็นสีใสนะแต่ว่าใช้แบบใช้ทุกวันจนมันแบบขุ่นหมดแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้คือล็อกทรงคิ้วเป๊ะมาก ใครที่แบบห่างคิ้วไปคนละทิศคนละทางนะคะก็ปัดไปเลยค่ะทุกคนมันจะได้แบบไม่มีแฉกออกมาสองแฉกนะคะเพื่อความโค้งหน้าชัดนะคะแล้วก็ความสบายใจนะคะก็จะลงเป็น contour แบบฝุ่นไปอีกนะคะเป็นของ โอ ดี บี โอ นะคะทุกคน Contour and Glow Palette เบอร์ ศูนย์สอง นะคะก็จะมีแบบ contour แบบหลายโทนมากๆแล้วก็มีไฮไลท์นะคะอันนี้จะเป็นไฮไลท์แบบสีทองทองนะคะก็จะใช้สีเข้มๆนิดนึงขอออกด้วยนะคะเดี๋ยวหน้าเป็นปื้ดนะ ลงเบาๆนะคะทุกคนที่กรอบหน้าถึงเราจะรักอีกกี้แต่เราจะหน้าลอยไม่ได้นะคะสาวๆ ต่อไปนะคะเราจะลงไฮไลท์กันนิดนึงก็ให้หน้าเราดูมีมิติขึ้นนะคะ ก็จะลงสันจมูกนะโหนกคิ้วโหนกแก้มนะคะ ก็ใครที่อยากให้ตาเราดูแบบโตดูชัดขึ้นนะคะ คือแต้มไฮไลท์แล้วก็แต้มหัวตาได้นิดนึงนะคะ นี่แบบนี้เลยนะคะขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ทุกคนก็คือปากนั่นเองนะคะ วันนี้เนี่ยก็จะใช้เป็นสามแท่งนี้นะเป็น โฟร์ ยู ทู Harder ฝาสีเงินเงินแบบนี้นะคะ ทุกคนสีเบอร์ สิบเจ็ด นะคะ โฟร์ ยู ทู ฝาแบบนี้นะคะ เป็นสีเบอร์ สิบเอ็ด แล้วก็ Merlesca เบอร์ ศูนย์สาม ค่ะก็จะลงเป็นตัวนี้ไปก่อนเลย ทาเป็นรองพื้นปากแล้วก็กลบสีปากนะคะ นี่สีเขาก็จะมีความเป็นนูดส้มนะคะ ทุกคนแต่ว่าไม่ป่วยนะ ต่อไปนะคะดาวก็จะลงเป็น โฟร์ ยู ทู ตัวนี้นะคะ เบอร์ สิบเอ็ด ทาเข้าไปด้านในนะคะ แบบส้มอมชมพูนะคะ สีไม่แรงมาก แล้วก็จะลงเป็นตัวนี้นะคะ ทุกคนเป็นเมอร์เลสกาเบอร์ ศูนย์สาม นะคะ ทาเป็นชิ้นด้านในนะคะ เพื่อความไล่สีนะ นี่นะคะทุกคนค่ะ finish look ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ก็คือแบบสดใสสู้ซ่ารับสงกรานต์มากๆเลยนะคะ ก็จะไปสู้กับแดดกันนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ดาด้วยนะคะ แล้วก็คลิปต่อไปนะคะ อยากให้ทำอะไรนะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ บ๊ายบาย